คนอย่างเยอะเหมือนงานวัดเลย
อืม
เหมือนงานวัดเลย ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วฮะ โอ้โอ้ เมารถละ
อ๋อผิดงานเอาเปล่าเปล่า
ผิดงานเหรอ
เราเล่น
บ้าหรือเปล่าเอาดีๆแล้วไป
อะไรนะ
เดี๋ยวไปเข้าทางนู้นอย่าเพิ่งลง อ๋อ
ของคุณ ณรงค์ คุณสม คิดนะครับ
ไปตามเลย
หนูขาวคนพิสมัยหนูขาว นะครับแล้วก็คุณย่าน้อง หนูขาวนะครับ แล้วก็ขนมครกนะครับเออ ไว้ เลี้ยงรับรองกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเดินทางมานะครับ ร่วมบุญกัน
ดาวทำลายของเหรอ
คุณณรงค์คุณพิสมัยหนูขาว ซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ของเจ้านาค นะครับแต่เดี๋ยวพี่น้องเดินทางมาแล้วนะครับ เข้าด้านหน้าเลยนะครับจะมีโต๊ะนะครับ ครับวันนี้เต็มที่นะครับเต็มที่เลย ช่วงนี้คณะ เครื่องแห่นะครับ ประถมอินดี้นะครับซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตั้งเสร็จแล้วทานข้าวต้มกันสักก่อน นะครับ แม่พี่น้อง นะครับ ที่รักใคร่กัน เดินทางมาร่วมบุญในงานบวชนะครับในวันนี้ของ คุณย่าน้องหนูขาวซึ่งเป็นประธานในงานนี้ ถึงจะได้มีโอกาส ได้บวชลูก สักคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพก็อยากจะมาร่วมบุญกันนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ ท่านเดินทางมา
อร่อยไหม
เป็นเกียรติในงานบวชนาค
ขนมครก
นะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับรถด้านหน้าเลยนะครับ ครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาร่วมบุญกันในวันนี้
เบียร์เบียร์
จอดให้เสร็จสรรพนะครับแล้วก็มารับประทานอาหารกันนะครับ ใน เต็นท์นะครับเพราะว่าทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ ให้ท่านได้รับประทานอาหารกันนะครับ และจราจรเมื่อคืนนี้ไปไหนอ่ะ ไปโบกรถเข้ามา <laughs> นะครับ จอดด้านในเลยครับสถานที่กว้างขวางนะครับ ที่จะเดินทางมานะครับ ร่วมบุญในงานบวชนะครับ ช่วงนี้ไม่มากนะครับเพราะ ขอเรียนเชิญ เพราะว่าเป็นเวลาที่ เราได้ ครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณน้อง นะครับคุณณรงค์คุณพิสมัย ก็ในครั้งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากที่คุณน้องคุณณรงค์คุณ พิสมัยได้อาบน้ำเสร็จ ได้อาบน้ำด้านล่างแล้วนะครับอาบน้ำด้านล่างแล้วก็ ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับขอเรียนเชิญพี่น้อง ร่วมอาบน้ำด้านล่างพร้อมกันนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องรับประทานอาหารเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับท่านที่เดินทางมาถึง นะครับยังไม่ได้รับประทานอาหารก็ไปรับประทานอาหารข้าวต้มกันสักก่อนนะครับ รับประทานข้าวต้มทานขนมครกนะครับ พี่น้องที่เดินทางมาถึงใหม่ๆยังไม่ได้รับประทานข้าวต้มนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ รับประทานข้าวต้มกันไว้ก่อน แต่เดี๋ยวหลังจากที่เจ้านาคใส่ส่วนกลับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะได้เริ่มแห่เจ้านาคนะครับ จากที่บ้านนะครับไปยังพัทธสีมาของวัดบางนางของเรานะครับ เราจะเดินแห่นะครับเดินแห่ไปจากที่บ้านไปยังวัด นะครับก็ ระยะทางก็ สักกิโลหนึ่งนะครับกิโลเราจะเดินแห่นะครับ จากที่บ้านไปยังวัดบางนางของเรา นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เดินทางมาถึงใหม่ๆยังไม่ได้รับประทานข้าวต้มนะครับ หรือว่าขนมครกก็ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ช่วงนี้ก็ นะครับพี่น้องที่เดินทางมาร่วมนะครับในงานบุญนะครับก็ มาช่วยกัน ถือเครื่องอัฐบริขารนะครับ อาไปยังเครื่อง นะครับเออตั้งท่า เครื่องอัฐบริขารและไปตั้งขบวนนะครับตั้งขบวนด้านนอกนะครับขบวนด้านนอก พี่น้อง ทุกท่านนะครับมาช่วยกัน ถือเครื่องอัฐบริขารนะครับเครื่องบวช ของเจ้านาคนะครับพี่น้องมาช่วยกันคนละชิ้นคนละอันนะครับ เดินทางเดี๋ยวเราเดินทาง ไปยังวัดบางนางนะครับ